พักฮา 5 นาที
โอ้ยวันนี้ร้านเงียบเหงาแท้
เอาไม่ไป เอาไม่ไป เบเบ้ให้กันนกก็ไม่ตะมัดตะเตะให้กันมัดจะกันจะมัด
โอ้ย
วันนี้
ตะเตะเอาไม่ไป
โอ้โห
เอาไม่ไป
มาเต็มวันนี้มาเต็ม
เบเบ้
อ้าว
เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ย
อ้าว
พอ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 
เป็นยังไงพอจะเป็นติ่งเกาหลีได้ไหมทุกคน
โอ้โห
แหมมาเต็มมาเต็ม
นี่ ไม่เข้าใจจริงๆเลยทำไมนี่คือชอบร้องแบบเพลงเกาหลีเต้นเกาหลีอะไรแบบเขาเนี่ยทั้งๆที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยมันเป็นสไตล์นะเอ
น้องสไตล์
ไม่เข้าใจหรอกก
สไตล์ด้วยอ้าว
ู
สุดยอด
โอ้โห
เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยร้องได้ทั้งสไตล์เกาหลี
อ่ะ
สตริง
เอาฮะ
หมอลำสากลก็ได้นะจ๊ะ
แน่ โอ้โห
ความสามารถล้ำเลิศ
เพราะเดี๋ยวนี้นะ ดนตรีอ่ะมันไม่มีแบ่งกั้นเชื้อชาติภาษากันแล้วพวกเอกพวกต้อมไม่เข้าใจหรอกเรื่องดนตรีไม่เหมือนเราสองคนนะ
ถูกต้องเลยจ้ะเข้ม
เขาไม่แบ่งแยกกันหมดแล้ว
ยังไง
ความสามารถเพียบ
ร้องได้ทุกแนวทุกภาษาจริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้แน่นอนอันนั้นนะสเติม
ไหนหมอลำซิหมอลำหมอลำ
<coughs> มาลำนะ
หมอลำหมอลำ
โอ้ละเนาะ
นั่นน่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เอาสตริงสักเพลง
สตริงสตริง
สตริง ใช่ไหม
จะได้ไหม
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาคุยกับฉัน
โอ้โห
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
มีท่า
ท่าเป๊ะด้วยท่าดูท่าซะก่อน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงกับ
ได้เว้ยได้
เริ่มไม่เป๊ะ หลังๆเป็นเริ่มมันแทงปลาไหลรอด
เอาอะไรไหมเอาอะไรไหม
เอาแหมนั่ง
จัดเต็ม
เต้นเก่ง
ให้ดี
เลยนะจัดเต็ม
ร้องเก่งอย่างนี้เนี่ยมันต้องเอาแนวยากๆหน่อยสากลได้ไหม
สากล
สากล
Oh my hero
ได้
you look and so your
ยังได้อีกอะ
เอาแนวอื่นบ้างแนวอื่นบ้าง
heart so your face so fine
เกาหลีเกาหลี
เกาหลีเมื่อกี้ไง
เกาหลีเกาหลี
ขอเอาหลีอีกเพลงไง
Oh my boy Oh my boy
อะไร หมอลำหมอลำ
เริ่มมาแล้ว
ขอยิงลี่ขอยิงลี่ยิงลี่
ฮะ
ตึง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 
ท่านกำลัง
หญิงลี
เข้าสู่บริการรับ
เข้าสู่
ได้ด้วยอ่ะ
โอ
ฝาก้
ย
ได้
หัวใจ
สากลสากลสากล
โอ้
สากล หมอลำหมอลำอีกรอบอยากฟังหมอลำอีกรอบหมอลำ
My hero
เอาเกาหลีดีกว่าชอบเกาหลีชอบเกาหลี
เอาแก้มเดอะสตาร์แก้มเดอะสตาร์
แล้วมิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์
ได้ป่ะ
เอาสติงสติง
นั่นน่ะ
อ๋อปามี่ปามี่ปามี่
อ้าว
อ้าว
เหนื่อยนะเนี่ย อะไรเนี่ยอยากฟังอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยฉันเหนื่อยนะเนี่ยแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็สนุก
เอ้าก็เห็น
พวกนี้
ก็เห็นมีความสามารถ
ลมเสีย
เอา